นั่นแหละพี่พี่ระวัง
เกาะอยู่เลยอ่ะเป็นไปได้พี่มันมี
ว้าว
แสดงว่าอาจจะเข้าไปใน
ลูก
นี่ครับเป็นงูเห่ายังมีชีวิตอยู่
เตา
อืมได้ยินเสียงชัดเจน
ขู่เลย
นายอย่าไปใกล้สิ
ออกเข้าก็ไม่ได้ออกไม่ได้เป็นเตาอบ
ว้ายนะ
ต้องเข้าบ้านใช่ไหมครับ ได้
อยู่นอกบ้านกันหมดเลย
ว่า <laughs> มันเข้าไปได้ยังไงครับ
ทั้งหมาทั้งไอ้ทั้งแมวทั้งคน
ไม่รู้อ่ะพี่ดูฟอง
ตื่นนอนมาเห็นหางมันแกว่งๆก็ไม่รู้อะไรเนาะ
อ่ะ เออฮะ
มันเกาะอยู่เตาแก๊สเป็นเตาอบอะค่ะข้างหลังอะ
อ๋อเป็นเตาอบอ่าโอเคไปเดี๋ยวผมไปดูให้
ไม่รู้มันเข้ามาได้ยังไง
ผมไปดูให้ครับไปครับ
ดีที่แมวมันไอ้นี่
ไป ขออนุญาตใส่รองเท้านิดนึงได้ไหมครับ
เข้ามาเลยค่ะ
ไปดู
เอาใส่ขวดนี้เลยเหรอ่ะ
ครับใส่คุณให้ครับเดี๋ยวไปดูให้
ไหนพาไปดิ
นั่นค่ะนั่นแหละพี่พี่ระวัง
เกาะอยู่เลยอ่ะเห็นไหม
ว้าว
เห็นหางไหม
เห็นแล้วมันติดเลยครับมันติดเตาอบ
อ๋อ
อ้าวเหรอ
แสดงมันมีมันจะเข้าเตาอบแน่เลย
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเข้าแล้วมันเข้าไม่ได้ครับ
หรือว่าลูกมันอยู่ในนั้น เปิดได้เลยค่ะพี่
<laughs> มันเปิดในกับในนอกอ๋ออย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อมันติดเตาอบเหรอ
ติดเตาอบครับ
หรือมันมีลูกอยู่ในนั้นว่าวันนี้จะรื้อเตาอบ
เป็น เป็นงูเห่าครับโอ้ตายแล้ว
งูเห่าเห็นมันดำ
ใช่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  ทำไมน้องมาติดอย่างนี้ล่ะครับ
เป็นไปได้พี่มันมีลูกอยู่ในนั้น
แสดงว่าเขาอาจจะเข้าไปในเตา
นี่ครับเป็นงูเห่า
พยายามเข้าไปในเตา
เข้ามาได้ยังไงไม่รู้อ่ะ
พยายามเข้าครับแต่มัน
เออพยายาม
ตายยังอ่ะ
ไม่ไม่ ย่างย่างครับยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ เดี๋ยวพี่รบกวนพี่ขอขวด <laughs> ขอขวดให้ผมเนี่ย
เปิดฝาเลยนะ
ได้ครับ
พี่จับมือเปล่าเลย
ใช่ครับมันออกไม่ได้
โอ้ยกลัวว่ะ
นี่เสียง อืมได้ยินเสียงชัดเจน
ขู่เลย
นายอย่าไปใกล้สิ
ออกเข้าก็ไม่ได้ออกไม่ได้
นั่นหัวออกมาแล้ว
ตัวมันพอดีเลยครับตัวมันพอดีเลย
แสดงมันมีลูกอยู่ในนั้นหรือเปล่าอ่ะ
ตัว ไม่ไม่ไม่มีหรอกครับแต่มันติดพอดีเลยเนี่ย
แต่เตาอบก็อุดนะเอาไอ้ฝอยๆอุดไว้กันหนูมันเข้าอ่ะ
มันจะเข้าไปกินหนูแน่เลย น่าจะต้องรื้อครับ
หรือเหรอ
รื้อเอามีใครควงไหมครับ
มี
เพราะว่ามันเข้าไปเบียด มันลงไม่ได้อะขาดนิดเดียวเอง
สงสัยเข้าไปกินหนูจริงเหรอพี่ หนูมันชอบเข้าไปนั้นมันมีขี้หนู
ใช่
เนี่ยวันนี้ว่าจะรื้อ
อยู่
มันจะมีตัวหนูลิงอ่ะ
ฮะหนูลิง
เข้าไปในเตาอบ
เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ หัวลงมาได้ ต้องระวังมันกัดนิดนึงครับ ไม่ได้เพราะมันติดกันเลย
แต่ถ้าเข้าไปทั้งตัวพวกหนูก็ไม่เห็นแล้วนะเนี่ย
ฮะ
ถ้าถ้าเข้าไปทั้งตัวได้
ใช่ ใช่แต่ปัญหาคือมันเข้ามาบ้านได้ไงประตูเปิด
นั่นดิแล้วหนูก็
ประตูไม่เปิด
ใช้แบบไอ้นี่ด้วยนะ การการอะไรเข้าอะ
ไฟเปิดได้ไหมครับ
ได้
เอาไฟฉายไหม
ไม่เห็นอยู่เห็นดูครับไฟฉายหน้าอกผมอีก
ยอดเลย ขยง
ขยง เดี๋ยว น่าจะต้องถอดไอ้ตัวนี้ออกก่อน
ได้เลยค่ะพี่ถอดได้เลยค่ะเป็นน็อตอะค่ะ
วางแก๊ส เอาหัวลงไปก่อน เออ
มันเหมือนมันมีไอ้นั่นรองนะหนูชอบเข้าไปนั่งเหมือนเป็น
หรอ ที่ที่เห็นเมื่อกี้ก็คือหูหางหางมันไปพาดอย่างงี้
หางมันกระดุกใช่เองอันเล็กอันเล็ก
หางอย่างงี้อ๋อ อันเล็กอันเล็ก
เออไม่ใช่อันใหญ่ อันเล็ก โอ้
โอ้โหแน่นจะไปไหน เดี๋ยว
หรือว่ามันไอ้นี่มัน ปูเนี่ยเนาะ
หัวลงได้ก็ลงไม่ลงลงลงถอยไปถอยไปถอยไปมันถอย คือมันขึ้นก็ไม่ได้ลงไม่ได้มันติดตรงกลางลำตัวน่ะ
ค่ะ
มันมีอีกอย่างครับ เดี๋ยวต้องลองเอาน้ำมันพืชหยอดดู
อยาก
ให้มันเข้าเดี๋ยวลงเราเราเราลงรื้อใกล้เสร็จก่อน มันจะได้หลุดครับ
อ๋อให้มันหลุดใช่ไหมคะ
ครับให้มันลื่นลื่นแล้วหลุดครับ
โหสงสารนะ กัน
เข้ามาได้เจ้ากรรมเอ้ยข้างล่างไม่เข้าไปเข้าข้างบน
ปากนี้จะได้ไหมอะคะดู
อ่ะ
มันจะดูแข็งกว่านะมันก็ได้ก็ได้
มาได้ <laughs> นางมารัดกระสายนี่ อืมโอเค หนึ่งส่วนละโอเคครับ ที่เหลือเดี๋ยว ขอดูจุดอื่น เราจะลื้อครับลื้อทั้งหมด เกือบหลุด อือหือยังติดหัวแก๊สอีก <laughs> แสดงว่ามันมันรู้ว่าหนูอยู่ข้างใน มันมันถึง
ไอ้หนูหลิงอะค่ะมันชอบเข้าไปข้างในอะ เอาน้ำมันไหมคะ
ต้องใช้น้ำมันพืชครับ
พี่ไปได้ใช่ไหม
ได้ครับปลอดภัยไม่มีอะไรพี่ เดี๋ยว ผมขยับนิดนึง
น้ำมัน
เดี๋ยวน้ำมันพืชเราหยอดเดี๋ยว
ปุ๊บปุ๊บ หัวติด
หัวมันติด ตัวติดไม่พอมันหัวมันติดเมื่อกี้หัวยังหัวยังลงได้มันมัน นี่ครับมันเป็นผมคิดว่าน่ามันน่าจะเจอ
พี่เอานี้ลองไม่มีหนังสือพิมพ์
เจอ เจอหนู
เอานี้ลอง
ได้ลืมไหมงั้นเราจะไปทำนอกบ้านกันไหม ก็ดีนะเอาออกไปก็ดีผมว่ามันจะได้ไม่นั่น
ก็ดีนะคะพี่ ถ้ามันติดแค่ตรงนั้นเอาไปข้างนอก
ใช่เดี๋ยวเรายกออกไปทางนอก และพี่อะไรเนี่ย อะไรของพี่เนี่ย พันพันต้องแกะครับ แกะแกะนี่ เดี๋ยวเรายกไปทางนอกสะดวกกว่า อ่ะเดี๋ยวผมผมเอาตามตามน้ำให้ผมหน่อยครับ
อะไรนะ
เอาน้ำมันเปล่าขวดฝาจุกด้วยนะครับจุกอยู่ข้างล่าง
อ๋อได้ได้ ฝาจุก
มันเป็นเตาอบ
ตรงไหน
เอาตรงไหนก็ได้ครับที่มันสว่างตรงนู้นก็ได้ครับสว่างสว่าง
โอเคเอาแล้วนะ
แต่ขอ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 เก้าอี้เหมือนเดิมครับเก้าอี้ผม โอ้เอ้ยลูก อะไรอะไรของเองวะ <laughs> ได้ครับไม่เป็นไรหัวมันติด
โอ้มัน double เข้าไปไง
มันรู้ไม่ได้ไอ้นั่นเลย
ติดยังไง
ได้
ในที่ดูกระดาษ
อ๋อตรงนั้นก็ไม่ต้องห่วง
มัน double ม้วนตัวเข้าไปไง
อ่าเดี๋ยวกระดาษรองครับมันจะได้ไม่เลอะ มีรถวิ่งไหมเนี่ยมีรถวิ่งไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปดูพี่ไปดู
ไม่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่ต้องโบกครับได้
ไปได้ค่ะ
ผมจะหยอดนะ
พี่ให้หนูถ่ายรูป
ได้ได้ถ่ายได้ครับ
ทอดเลย ให้ลื่นขึ้น
ทอดทอด
มันก็น่ารักดิ่มกันเนาะโอ้โหเป็นแผลแล้วนะ
น่ารักไหมน่ารักไหม ฮะ
ใช่ไหม
มีเลยครับมันจะเหลืออะไรเพราะว่ามันคม
อืม
ไหนเลย แผลตรงคอปะ
เป็นรอยถากอะ
ใช่ใช่ใช่
รอยถากตรงคอ
เนี่ยมันเจ็บเจ็บแล้วมัน
ช่วยลูกช่วย
งูเห่าต้องระวัง ตัวมันอ้วนไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไม่งั้นต้องตัดมุมนี้ครับ ตัดมุมนี้ ตัดมุมที่เป็นรูครับนิดนึง หมายหมายถึงขอบอย่างเงี้ยให้มันต่อกันแล้วเราบิดออกงูมันจะได้พลิกออกได้ อ่ามีมีอะไรลักษณะที่เป็น
กางไกร
ครีมเหรอ
กรรไกรหรือคีม
มีกรรไกรแต่มันจะตัดได้ป่ะ
ไม่ได้หรอก
กรรไกรตัดกระดาษไม่น่าได้พี่
เดี๋ยวลองดูก่อนเผื่อมันจะลื่น
เพราะว่าน่าจะฟิตพอดี
ถ้ามันเอาหัวกลับมาทางนี้ใช่ป่ะคะแล้วเอาตัดทีละครึ่งอ่ะ
ทีละครึ่งถ้ามันถอยหลังอะได้ดีเลยมันไม่ถอยไม่ยอมถอย
แต่นี่เอาหัวออกไม่ได้มันติดเลยฮะ
ใช่ใช่นี่ผมลื่นมือแล้ว
กินอะไรไปในท้องเปล่าอ่ะ
ไม่กินหรอก
ไม่ยังไม่ได้กินเลยครับเข้าเข้ามาจะกินแต่ไม่ได้กิน
กินต้อง
สงสารว้ายนั่น เจ็บนะ
เขาต้อง
พอมันเจ็บแล้วจะเป็นเงี้ยครับงูเห่าอันตราย พอพอมันเจ็บปุ๊บแว้งเลย <laughs> เผลอๆต้องตัดพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวถามช่างตรงนี้ว่า
แล้วพรุ่งนี้มามันมันจ้องก็คือว่ามันรู้ว่าหนูอยู่ตรงไหนมันตามกลิ่นนะครับ
เมื่อกี้เจอหนูตัวหนึ่งนะตอนเช้าอ่ะอืมแล้วมันจะเอาแมวเข้าไปไง
หรอมีป่ะอ่าแลนกาวาถึงว่า มันจะเข้าไปกินหนูเรื่องเรื่องอ่ะ
พี่ไก่ไปทำงานหรือเปล่า ไปทำงานเปล่า
โอ้ยลูกเอ้ย
เออจะยืมไอ้ที่ตัดเขาเรียกว่าอะไรพี่
ไอ้
ครีมตัดสังกะสี
ไอ้
ที่ตัดสังกะสีอะมีป่ะพอดีหนูมันเข้าบ้านแล้วมันติดอยู่ตรงเครื่องอบอะตู้อบ เอาขอยืมยืมตอนนี้เลยค่ะพี่
กรรไกรเหล็กก็ได้ครับ
อยู่ที่บ้านมีกู้ภัยมาเนี่ยเขาจะตัดให้
A few minutes later.
พี่ช่วยพี่ช่วยผมด้วยเราเอาเอาคนนี้วางก่อนได้ไหมทำไมต้องทำลิ้นจุกปากด้วย
ได้ เฮ้ยนี่งูเลยเนี่ย
เอามานี่มาจิ๋วอะ
งูเห่าพี่ <laughs> งูเห่า
เอาจิ๋วมานี่
พี่พี่ช่วยผมด้วยไหมเดี๋ยวผมจะจับแล้วพี่ตัดคืออย่างนี้มันมันติดสองช่วงพี่เดี๋ยวผมจับหัว
จับ นั่น
จับหัวพี่พี่ตัดข้อนี้แล้วบิดตัวมันออกก่อนแล้วค่อยตัดอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ โอเคโอเคโอเค
นี่ครับ
นั่งลง เดี๋ยวงูกินจิ๋วอ่ะ
เอาพี่ได้ พี่พี่อาพี่ต้องตัดข้อนี้ เนี่ยจบเลยเนี่ยผมจะไปเอาขี้ไอเนี่ยกรรไกรตัวเนี้ยเนี่ยแป๊บเดียวจบพี่บิดออกได้ไหมครับ แจ๋วพี่เดี๋ยวหักกลับสุดยอดพี่
อย่าเก็บที่เดิมอย่าบิดเยอะ
สุดยอด โอเคพี่
ดีนะเป็นพี่แล้วเป็นผมมาตายไปแล้วเนี่ย
ทำไมอะพี่
ฆ่าตายหมดเลย
เดี๋ยวโอเค
มากินนี่นี่ไงกินไข่
พี่ไก่พี่ไก่หยิบหยิบขวดตรงนั้นนะคะ
ไหน
ข้างหลังนั่นนะคะ
อ่าหัวหลุดด้วยจบเลย
อ่าหลุดแล้ว
จบจบแล้วจบแล้ว
ใส่ โอ้ไปปล่อยป่า
หัวด้วย
ฝาอยู่นี่
จบแล้วครับเราตัด
มันมากินนี่นี่ไงกินลูกไก่ไงกินไข่กินลูกไก่กินไข่เป็ด
นี่ครับเราตัดตัดแล้วบิดออกครับจบแล้วพี่มาช่วยเจ้าเลย
ตายไม่ตาย
ไม่ตายโชคดีไหม
เจอกู้ภัยไม่ตาย มาเจอผมมาตายไปแล้ว
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอกัน
เรียบร้อยพี่พี่ครับมันจะ
มาเจอผมมาตายไปแล้ว
ปล่อยธรรมชาติ รอดแล้วลูก
ไป
ไม่เจอพี่ไข่
บ้านผมมันฉมวกสิบอันน่ะ
<laughs> เตรียมแท่งอย่างเดียว
บ้านเขาไก่เยอะ
เยอะ
อะไรงูอะไรเข้าไปกินพี่
ทั้งโอ้โหทั้งงูเหลือมงูเห่าเห่าหม้อเห่าตะลาน
ครบ
มีทุกรุ่น
ครบครบ ครบ
อันนี้เห่าอะไรคะ
เห่าไทยธรรมดาครับเห่าไทย
นี่เห่าไทยธรรมดา
ยังล็อกอีกไม่ยอมเข้า
ไปสิลูกเออ
ไปเดี๋ยวก็ข้าวเข้าไป มันจะย้อนไม่ได้แล้ว
ยังมันอยู่เลย ตัวมันวับ
ก็หนูเห็นแบบดำมากอะตอนเห็นอะ
จบแล้วไป
จบ
รอดไปมึง
โอ้ได้พี่แจ๋วเลยพี่กันไกลผมก็ยังขี่กลับไปบางเขนไปซื้อเอาเอาตัวเนี้ยโอ้แจ๋วพี่พี่ขอบคุณมากครับ
อืมมีที่บ้านมีครบหมดอะ ไปไป
แจ๋วเลยจบภารกิจ นี่ภารกิจสำเร็จครับอ่ารอดไปมึง
ไปรอดไปมึง
<laughs> พี่ก็บอกรอดไปมึง
ที่บ้านมีซิลิโคนป่ะ
มี
เรียบร้อยโอเคครับเสร็จภารกิจครับ
หนึ่งรู
เนี่ยไปเดี๋ยวเดี๋ยวมามายิงเนี่ยไปเดี๋ยว
ขอบคุณครับผม